คุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเช่นนี้ใช่หรือไม่ ดื่มและติดใจในรสชาติกาแฟ มีไขมันและคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสูง ต้องการคุมน้ำหนักใช้สมองมาก ไม่มีเวลาออกกำลังกาย เซเลนคอฟฟี่ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงช่วยคุณได้ ด้วยส่วนผสมของโครเมียมคีเลตและแมงกานีสคีเลต วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก จะช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าลดน้ำตาลในเลือด อ้วนอันตราย ใครก็ไม่อยากอ้วน นี่คือทางเลือก ขอแนะนำเซเลนคอฟฟี่ ผอมเพรียวสมใจ ไร้ไขมัน ได้สัดส่วนด้วยเซเลนคอฟฟี่
ขอแนะนำน้องใหม่ผิวสวยใสได้สัดส่วน คอโลฟี่หุ่นดีแบบมีคุณภาพ คอโลฟี่กาแฟควบคุมน้ำหนัก ด้วยสารสกัดจากแอปเปิลถั่วขาว เมล็ดองุ่น และคอลลาเจน ควบคุมความอยากอาหาร ลดน้ำหนักได้ คอโลฟี่กาแฟที่ดูแลสุขภาพคุณ สุขภาพผิวมีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่น ลดรอยเหี่ยวย่น ผิวพรรณกระชับใส เปล่งปลั่ง เผาผลาญไขมัน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ บำรุงข้อต่อและกระดูก เพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับ คอโลฟี่ กาแฟดีที่คนยอมรับ
กาแฟปรุงสำเร็จสูตรพิเศษ รสชาติถูกคอ ราคาถูกใจ เพื่อความสดใส เพิ่มความมั่นใจในสุขภาพ คอฟฟี่ชัวร์กาแฟที่ทรงพลังแฝงอานุภาพที่ทำให้ท่านชายมีพละกำลัง และมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ เพิ่มความสุขแห่งชีวิตและครอบครัว ดื่มแล้วเห็นผลดี ไม่ผิดหวัง คอฟฟี่ชัวร์เป็นกาแฟเฉพาะเหมาะสำหรับท่านชาย เพิ่มความสุขแห่งชีวิต และเพิ่มความมั่นใจให้ท่าน
ร่างกายคนเราสะสมสารพิษจากภายนอกตลอดเวลา อย่าปล่อยให้ร่างกายของคุณเป็นถังขยะ เอาแต่บริโภคไม่เคยชะล้าง ทางเลือกใหม่ของการดีท็อกล้างสารพิษด้วยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะดวกปลอดภัย ได้ผลแน่นอนสเลนพัทดีท็อกล้างพิษแบบธรรมชาติบำบัด ล้างสารพิษลำไส้ด้วยธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นผลภายใน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ดื่มสเลนพัทดีท็อกตามด้วยน้ำหนึ่งแก้ว หลังอาหารเย็นหรือก่อนนอน ช่วยทำความสะอาดลำไส้ อุจจาระ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อลำไส้ ทำให้ลำไส้มีขนาดเป็นปกติ กระตุ้นจุดตอบสนองของระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย ทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น สเลนพลัสดีท็อกกระบวนการล้างสารพิษลำไส้ด้วยธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์
จากการวิจัยทางการแพทย์ทำให้ทราบว่าน้ำทับทิมมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ป้องกันเส้นเลือดอุดตันและแข็งตัว ลดไขมัน และตำราแพทย์เปอร์เซียโบราณเชื่อว่าคุณค่าทางอาหารทุกชนิดที่มีในผลไม้รวมอยู่ที่ทับทิม ทับทิมช่วยฟื้นฟูบำรุงหัวใจและตับ ฟอกไตและท่อปัสสาวะ เป็นยาบำรุงกำลังช่วยป้องกันการแพ้ท้อง ปรับปรุงระบบการฟอกและหมุนเวียนโลหิตต่อต้านการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ และเพิ่มพลังทำให้ผิวหน้าสวยอ่อนกว่าวัย น้ำทับทิมปอมเกรนิต ตรา เจ แอน ซี น้ำทับทิมเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปด ปีที่ผ่านมากับการเจริญเติบโตของบริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัด โดยการนำของดร.สมชาย หัตถลีระหา ด้วยความคิดที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนในสังคมไทย และเชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธ หรือการทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตและฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยเครื่องมือทางการตลาดแนวใหม่ที่จะตอบสนองการทำงานของสมาชิกนักธุรกิจอิสระให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน บริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัด เริ่มต้นจากผลิตภัณฑ์เพียงตัวเดียวที่ทำให้บริษัทและมวลหมู่สมาชิกเจริญเติบโตไปพร้อมๆกัน คือยาน้ำสมุนไพรโยงหึง และสุดยอดแผนการตลาดที่ทำง่ายได้จริงมั่นคง ซึ่งปัจจุบันสมาชิกของบริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัดระดับ President รับรายได้เป็นล้านบาทต่อเดือนร่วมสิบคน มีรายได้หลายแสนบาทต่อเดือนเกือบหนึ่งร้อยคน และมีรายได้หลายหมื่นบาทต่อเดือนอีกมากมายกว่า สามพัน คน บริษัทจ่ายคอมมิชชั่นไปแล้วกว่า สองพัน ล้านบาท แสดงถึงความเจริญเติบโตของบริษัทและสมาชิกไปพร้อมๆกันกับโรงงานผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน ศูนย์ขยายงานกว่า สี่สิบ สาขา กับฉายาใหม่ในแวดวงขายตรงคือ นวัตกรรมการตลาดแนวใหม่ ขายตรงสะดวกซื้อรายแรกของประเทศไทย joinmart ที่ก้าวล้ำนำหน้ากว่าใครกับสินค้านับหมื่นรายการ ที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ครบครันในวันนี้และอนาคต เรามีพันธมิตรซัพพลายเออร์ที่แข็งแกร่งหลายสิบบริษัท มีสินค้าที่ทรงคุณภาพที่จะออกมาต่อสู้กับตลาดได้ บริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัด จอยแอนด์คอยคอร์ปอเรชั่นจำกัด เราพร้อมแล้วที่จะเดินเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับท่าน เพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตและฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวยขึ้น เติบโตขึ้น ดังสโลแกนที่ว่าทำง่ายได้เร็ว มั่นคง บริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัด จอยแอนด์คอยคอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้นำแห่งนวัตกรรมตลาดแนวใหม่ ขายตรงสะดวกซื้อ และสุดยอดแผนการตลาด ที่ทำง่ายได้จริงมั่นคง ขอนำผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่งานประชุม โอกาสทองแห่งชีวิตกับธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ พบกับพิธีกรผู้ดำเนินรายการณบัดนี้